ใส่ได้
ใส่น้ำเลยเหรอ
อืมไม่ต้องดับไม่ต้องดับ
เอาเลยเหรอ
อืม กลัวจัง
มังกรพ่นไฟเอาเหี้ย
ลนลนลนเอาเทียนใส่ระวัง
ยัง
อืม มึงใส่ ใส่น้อยไปมันก็ไม่ขึ้นนะ อ่า
นี่นะครับ
ลมมันแรง
มังกรพ่นไฟของเรา
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งใส่ให้มันร้อนขึ้นมาก่อน
โอ้ลม
ลมมันแรงวะ น้ำมันน้ำมันต้องเดือด
ลองทำ
อืมเสียใจไหมตายไป
นะครับ มังกรพ่นไฟของเรานะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนดูมากแต่ไม่ให้ดูใกล้ครับ
เดี๋ยวดู
ผมว่าผมจะซูมให้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ลืมหมดนะครับดูเลยนะครับ วัน
เทียนมันหมดละ
เทียนหมดแล้วนะครับมาใหม่นะครับ ผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆเพื่อให้คนดูเห็นนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ลองใช้เทียนละลายนะครับนิดนึงครับ ปกติคนอื่นใช้ตะปูแต่ผมใช้ไม้เป็นฐานนะครับ นี่นะครับเอาแล้วนะ ทุกคนน่าจะเห็นสว่างนะครับแต่ผมเห็นไม่สว่าง ตอนนี้ก็สักประมาณกี่โมงแล้วนะ กี่โมงแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็สักประมาณ หกโมงห้าสิบสี่แล้วครับ เป็นเวลาเหมาะสมที่เราจะมาเล่น ไอ้มังกรพ่นไฟครับ ไม่มัน นี่นี่ครับนะผมจะให้ทุกคนดูนะผมซูมไว้อยู่นะ ทุกคนอยากให้ผมซูมขึ้นหนึ่งไหมกดไลค์นะครับ นี่นะครับอันนี้ซูมใกล้เกิน นี่นะครับนี่นะครับ ไอช็อตนี้ไม่เห็นข่อยกำหนึ่ง มันยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เทียนนะเทียนนะ
เมื่อกี้ใส่เทียนเยอะใช่ปะ
เดี๋ยวให้เทียนละลายก่อน
รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเวลาสมควรที่เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนคอยดูนะครับ
ธรรมดาทำได้ดีๆนี่ท่วมหัวเนื้อไฟ
นี่ครับผมจะซูมกลับมาให้ทุกคนเห็นนะครับ ว่ามันขึ้นสูงขนาดไหนครับเห็นแค่นี้พอนะ เสียวขามากเลยนี่นะครับอุ้ย คิดว่าไฟลุกบ้านนะครับ รู้สึกเหมือนตากล้องอยากเล่นมั่ง นี่ครับนี่ครับเริ่มแล้วครับไฟสูงแล้วเอาเลย นี่นะครับไฟไหม้บ้านเลยนะครับ น่าเล่นดีนะ <coughs> ใครอยากจะเล่นเดี๋ยวผมบอกทีนะหนึ่งนะครับต้องใช้ฝาเบียร์ สอง ใช้ เทียน เอาไว้ในฝาเบียร์ครับแล้วก็ตั้งฐานด้านล่างด้วยครับ สามเราใช้ตะปูเป็นฐานหรือไม่ก็ไม้ได้นะครับ สี่เราต้องมีผ้านะครับห้าเราต้องมีแก้วน้ำนะครับหรือไม่เอาน้ำนะครับใส่ไปแล้วก็เราก็ทำ จุดฟูเลยนะครับแต่ถ้ามันไม่พอจริงเราก็ต้องใส่เทียนเพิ่มนะครับ มีแค่นี้นะแต่ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามันฟูขึ้นขนาดไหน เดี๋ยวมันจะสว่างไปเห็นบ้านผม ตอนนี้ทุกคนเห็นบ้านผมไหมครับ เดี๋ยวค่อยดูนะมันจะสว่างทั่วบ้านเลย เอายังเอายัง ทุกคนดูอยากเห็นแล้ว นี่นะครับอุ้ย ไฟลุกเลยนะครับตากล้องอยากเล่นแล้วอะ แบ่งให้ตากล้องเล่นบ้างได้ไหม
เอา
ถือเอาให้เราดูดู เอาได้ยังเนี่ย ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ให้ให้เทียนละลายหมดก่อน นี่เอาเทียนนี่ไปลนข้างล่างช่วยให้ไฟแรงๆ
ด้านล่างใช่ไหม
อืมเดี๋ยวไป ชนฝาเบียร์เดี๋ยวร่วงเออลน ลนให้น้ำมันละลายให้เต็มฝา
ละลายละ
อืมเอาน้ำใส่ให้อย่าเยอะมากแล้วก็อย่าน้อยมาก
เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับนี่ครับพ่นไฟจริงนะครับทุกคน นี่ครับพ่นไฟอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมขอเทียนเพิ่มก่อนแป๊บนึงกำลังเสริมเฮ้ยฝาเบียร์ฝาเบียร์
ก็อย่าเอาหน้าไปใส่ตรงกระทะ มันไฟยังไม่ติดข้างบนเลยดนดนเลยให้ไฟถ้าไฟมันติดข้างบนอ่ะ อ้าว <laughs> ให้จบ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 คลิปพรุ่งนี้